กัมพูชาสวรรค์อาชญากร ธีระชัย แฉ สแกมโบเดีย อาจใหญ่ถึง 60% GDP ชี้ไทยคือท่อฟอกเงิน ผ่านทองคำ 40 ตัน ซัดปมตึงเครียดชายแดน เพราะถูกตัดทางทำมาหากิน
แต่ประเทศหนึ่งเท่าที่ผมฟังเนี่ย ไปแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะไปดำเนินการอะไรได้เลยเนี่ยคือกัมพูชา เพราะว่า
อืม
ไอ้ขบวนการในเรื่องของการ ฟอกเงินในเรื่องของการทำสแกมเมอร์เนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไอ้มันคุมเนี่ย โดยคนที่มันมีเกี่ยวข้องเนี่ยกับไอ้ตัวตระกูลที่มีการปกครองประเทศ
สะเทือน ธีระชัย ผ่ากระบวนการสแกมโบเดีย ที่อาจใหญ่ถึง 60% ของ GDP กัมพูชา แฉเบื้องลึก จีนเทา ใช้บ่อนคาสิโนบังหน้า ชั้นใต้ดินคือนรก กักขังเหยื่อทั่วโลกโทรหลอกลวง ซ้ำร้าย ชี้เป้า ไทยคือเส้นทางฟอกเงินหลักผ่านทองคำปริศนา 40 ตัน และนี่อาจเป็นสาเหตุความตึงเครียดชายแดนล่าสุด เปิดขุมนรกสแกมโบเดีย อาณาจักรที่ใหญ่กว่าที่คิด
มันคือศูนย์ใหญ่ที่ทำสแกมเมอร์ไปทั่วโลก นายธีระชัย ภูวนาถนรานุบาล อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ เริ่มต้นบทวิเคราะห์สุดเดือด โดยชี้ว่าธุรกิจสีเทาและขบวนการหลอกลวงในกัมพูชา หรือสแกมโบเดียนั้น อาจมีมูลค่ามหาศาลถึง 40%ถึง 60%ของ GDP ประเทศ
กระบวนการเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ แต่มันมากับบ่อนที่บริหารโดยกลุ่มจีนเทา ข้างบนเป็นคาสิโนพนันบนดิน แต่ข้างล่างชั้นใต้ดิน คือศูนย์กลางสแกมเมอร์ นายธีระชัยเผยภาพที่น่าตกใจ วิธีการของพวกมันคือการหลอกคนจากทั่วโลก ทั้งเกาหลี ทั้งไทย ด้วยข้อเสนอเงินเดือนสูงลิ่วและอนาคตที่สดใส แต่เมื่อเหยื่อมาถึง พอเข้ามาแล้ว ยึดพาสปอร์ต ล็อกตัว แล้วบังคับให้โทรศัพท์กลับไปหลอกคนประเทศตัวเอง หากใครไม่ทำก็จะถูกทรมาน บังคับให้เสพยาจนติด มันก็กลายเป็นว่าตกเป็นทาสต้องทำไปเรื่อยๆ ทำไมกัมพูชาถึงเป็นแดนสวรรค์อาชญากร นายธีระชัยชี้ว่า ขณะที่รัฐบาลจีนเอาจริง และกวาดล้างกระบวนการเหล่านี้อย่างหนัก ในเมียนมาและลาว จนแทบสิ้นซาก ถึงขั้นมีการจับกุมและส่งตัวไปประหารชีวิตที่จีน แต่สำหรับกัมพูชา มันคือหนังคนละม้วน ประเทศหนึ่งที่ไปแล้วไม่สามารถไปดำเนินการอะไรได้เลย คือกัมพูชา เหตุผลที่น่าตกใจก็คือ เพราะกระบวนการฟอกเงิน และการทำสแกมเมอร์นี้ มันคุมโดยคนที่มีความเกี่ยวข้องกับตระกูลที่ปกครองประเทศ นี่คือเหตุผลว่าทำไมการปราบปรามในกัมพูชา จึงแทบเป็นไปไม่ได้ และเมื่อจีนเริ่มกดดันมากขึ้น ประกอบกับไทยมีการปิดด่านเข้มงวด นายธีระชัยตั้งข้อสังเกตส่วนตัวว่า ในที่สุดทางกัมพูชาถึงไม่แฮปปี้ แล้วก็มีการปะทะกัน เขาต้องการปกป้องผลประโยชน์จากธุรกิจสีเทา แฉเส้นทางฟอกเงิน ไทยคือท่อลำเลียงทองคำ 40 ตัน ประเด็นที่น่าตกใจที่สุดคือบทบาทของประเทศไทยในวงจรนี้ นายธีระชัยเปิดโปงว่า ไทยกำลังถูกใช้เป็นท่อฟอกเงินที่สำคัญที่สุด กระบวนการคือเงินสกปรกที่หลอกได้จากทั่วโลก ดอลลาร์ ยูโร จะถูกโอนเข้าบัญชีม้าในประเทศต่างๆ ก่อนจะโอนต่อเข้ามาในไทย เพราะไทยเป็น destination ที่ดูแล้วไม่น่าสงสัย จากนั้นเงินสกปรกในไทยจะถูกแปลงจากดอลลาร์เป็นเงินบาท และสุดท้าย บาทเนี่ยไปเป็นทองคำแล้วในที่สุดก็เอาทองคำเนี่ยออกไป หลักฐานคืออะไร นายธีระชัยชี้ไปที่ตัวเลขการส่งออกทองคำจากไทยไปกัมพูชา ที่พุ่งสูงขึ้นอย่างผิดปกติ ย้อนไปสัก 3-4 ปี มันพุ่งไปถึง 42.5 ตัน ปี 66-67 ก็ 40 ตัน หรือ 40,000 กิโลกรัม ปริมาณทองคำที่ออกจากไทย มันไม่สัมพันธ์กับอุตสาหกรรมเครื่องประดับในกัมพูชาเลย ไม่เห็นมีข่าวว่าเขามีโรงงานอะไรที่ต้องใช้ทองคำมากมายขนาดนั้น อันนี้มันน่าจะเป็นการฟอกเงิน จี้รัฐบาลไทย ห้ามส่งออกทอง ตัดเส้นเลือดสแกมเมอร์ นายธีระชัยเสนอทางแก้ที่เด็ดขาดว่า รัฐบาลไทยควรจะพิจารณาสั่งห้าม ระงับการส่งออกทองคำแท่งจากไทยไปกัมพูชาเอาไว้ก่อน จนกว่าปัญหาเหล่านี้จะถูกแก้ไข เขายังเตือนถึงอันตรายของคริปโตเคอเรนซีที่อาจถูกใช้เป็นเครื่องมือฟอกเงินในอนาคต โดยเฉพาะนโยบายการจัดตั้งศูนย์กลางการเงิน และ stable coin ที่ผูกกับเงินบาทที่พรรคเพื่อไทยเคยเสนอ ซึ่งเขามองว่าจะเป็นอันตราย เพราะอาจทำให้การฟอกเงินผ่านไทยทำได้ง่ายยิ่งขึ้น การฟอกเงินจะน้อยลง ถ้าทางการทุกประเทศที่เกี่ยวข้อง คอยสอดส่อง ไม่ใช่เอาหูไปนา เอาตาไปไร่ หรือมีข้าราชการยัดเงินใต้โต๊ะ แล้วทำเป็นมองไม่เห็น นายธีระชัยกล่าวทิ้งท้ายว่า หากอเมริกาหรืออังกฤษ ยึดทรัพย์สินเครือข่ายนี้ได้เมื่อไหร่ ถ้าผมเป็นรัฐบาลนี้ ผมจะรีบสั่งสำรวจทันทีเลยว่า มีทรัพย์สินอยู่ในไทยบ้างหรือเปล่า ถ้ามี ยึดเลย นายธีระชัยกล่าว สืบจากข่าว รายงาน
ตรงนี้เองเนี่ยที่ผมมีข้อกังวลว่าในสมัย
อืม
รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาไปเสนอร่างกฎหมายที่จะมีการจัดตั้งที่เขาเรียกศูนย์กลางทางการเงินใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่าไอ้นั้นเนี่ยตามหลักแล้วเนี่ยอ่านในกฎหมายเนี่ยก็คือต้องการจะให้เป็นศูนย์กลางทางการเงินของภูมิภาคก็หมายความว่ามีการทำการซื้อขายระหว่างกันระหว่างคนที่อยู่นอกประเทศกับนอกประเทศเขาเรียกเอา ที่ไหนได้มีอยู่มาตราหนึ่งไม่อยู่มาตราหนึ่งซึ่งมาเปิดให้มีการทำเอาแล้วก็อินได้แล้วผมดูแล้วเนี่ยนะนโยบายของทางพรรคเพื่อไทยนั้นเขาก็ต้องการที่จะมีการพัฒนาสิ่งที่เขาเรียก
ค่ะ
stable coin นะก็คือคริปโตที่เป็น
อืม
stable coin เนี่ยนะฮะที่เป็นผูกกับเงินบาท แล้วเราก็ต้องไม่ลืมนะฮะว่าถ้าทำแบบนั้นได้นะฮะมันมีโอกาสแล้วที่มันไอการไอฟอกเงินเนี่ยนะฮะมันจะสามารถจะผ่านเนี่ยจากประเทศไทยเป็นสกุลเงินบาทไปเป็นไอ้คริปโตสกุลอื่นเนี่ยนะฮะมันน่าจะทำเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น ตรงนี้เองก็ผมคิดว่าไอ้ลักษณะของไอ้ตัวกฎหมาย
อืม ค่ะ
แบบไอ้ศูนย์กลางการเงินอย่างที่ทางพรรคเพื่อไทยเสนอเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นอันตราย โชคดีว่าตอนนี้รัฐบาลนี้หมดไปแล้ว
อืม